ส่สร้อยคออย่างไรให้มีสไตล์สอนแนะนำให้ลองทำสร้อยคอแบบลูกค้าท่านนี้เลยค่ะ การเลือกใส่ขั้วเพชรที่เป็นขั้วเพชรแท้ประดับกับสร้อยคอคู่ใจของเรานะคะ ตัดต่อให้ได้แบบนี้คือดูดีมาก ลูกค้าท่านนี้เลือกสร้อยคอลายตันๆน้ำหนัก 3 บาทลายหวายราชินีค่ะ ประดับพร้อมกับขั้วเพชรแท้ที่เป็นหัวแบบโอริง พร้อมกับสั่งทำกรอบทองขึ้นมือใหม่แบบ 90% เมื่อใส่กับห่วงโอริงแล้ว พระดูหรูขึ้นอีกหลายเท่าเลยค่ะ และที่สำคัญการประดับขั้วเพชรแบบนี้นะคะ จะทำให้สร้อยคอแบบปกติที่จากดูธรรมดาธรรมดา ดูมีลุคและมีความโฉบเฉี่ยวและดึงดูดสายตาให้กับตัวคอของเราได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ใครเบื่อกับตะขอเดิมๆลองเปลี่ยนมาใส่ตะขอแบบนี้ดูนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่มาจัดยกเซตที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ นี่ไม่ใช่เซตแรกนะจ๊ะที่เขามีหลายเซตแล้วที่จัดร้านเราค่ะ